สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาพฤษภนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ซึ่งในเดือนสิงหาคมนะคะ จะมีดาวย้ายราศีนะคะ คือดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบแปด สิงหาคม และดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทุกลัคนาราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขึ้นลงนะคะ พบเจอปัญหาอุปสรรค แล้วก็พบความสำเร็จนะคะ เกือบทุกลัคนาราศี คนลัคนาพฤษภก็เช่นกันนะคะ คนลัคนาพฤษภนะคะ พบเจอปัญหามากมายนะคะ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความพยายามนะคะ ก็ยังถือว่าโชคดีกว่าบางลัคนาราศีนะคะ เพราะถือว่าคนลัคนาพฤษภนะคะ ในเรื่องการงาน เราจะเห็นได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา คนลัคนาพฤษภเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เป็นคนที่มีจุดยืนนะคะ มีความซื่อสัตย์กตัญญู รักครอบครัว ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัว มีความมั่นคงนะคะ มีความอดทน ความพยายามนะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความจริงใจ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากนะคะ เป็นคนที่มีวาจาเชื่อเฉือนนะคะ ให้กำลังใจคนก็ได้ ทำร้ายจิตใจคนก็ได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คนลัคนาพฤษภมีนะคะ คือความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรจะไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้นะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว เพื่อคนที่คุณรักนะคะ ในเรื่องการงานมีคนอิจฉาหมั่นไส้นะคะ หรือแม้กระทั่งเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ บางครั้งก็เอ็นดูเรา บางครั้งก็มีความรู้สึกได้ว่า ไม่ถูกชะตากับเรา เนื่องจากคนลัคนาพฤษภเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรนะคะ หรือคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนว่าเกือบจะประสบความสำเร็จ ก็เหมือนมีคนขัดแข้งขัดขานะคะ หรืออิจฉาใส่ร้ายนะคะในด้านการงานนะคะ คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่แล้วก็อาจจะมีคำสั่งที่เหมือนสายฟ้าฟาดนะในชีวิตของเราคือหยุดนะคะ การช่วยเหลือหยุดการสนับสนุนชะลอไว้ก่อนนะคะ เหมือนว่า คุณจะต้องผ่านปัญหาอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่แล้วนะคะ เหมือนว่าฟ้าเปิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะคะ มันแสดงออกถึงความจริงใจนะคะ มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นความสำเร็จที่ราบรื่น คุณจะต้องพบเจอปัญหานะคะ หรือการที่หยุดยั้ง การเจริญก้าวหน้าของคุณก่อนนะคะไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันก็จะเป็นความสำเร็จที่ฉับพลันมันเหมือนว่ามีสิ่งที่มาทดสอบกับชีวิตของเราแต่ขออย่าให้คุณใจเสียนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านมาในชีวิตนั่นคือภูมิคุ้มกันที่ดีของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะขอให้ยิ้มสู้นะ ความดีความกตัญญูความซื่อสัตย์ของคุณจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่คุณทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะเจอคู่แข่งนะคะหรือ โดนโจมตีก็ได้นะขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในความดีนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่มีอะไรที่จะแย่มากไปกว่าเราเสียกำลังใจคุณอาจจะเสียความรู้สึกกับคนรอบข้างได้แต่ขออย่าเสียกำลังใจคุณเป็นคนเก่งคนลัคนาพฤษภนะคะต่อให้คุณเจอปัญหามากมายนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณคุณก็จะสามารถเอาชนะได้นะคะเพราะความดีความใจบุญความซื่อสัตย์ความกตัญญูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในช่วงนี้อาจจะโดนนินทาใส่ร้ายนะถ้าคุณอยู่ในองค์กรนะคะก็ขอให้ยิ้มสู้นะเนื่องจากคุณมีดีให้คนอิจฉาคุณเป็นคนมีเสน่ห์มีคนชื่นชมคุณมากมายนะไม่ได้หมายความว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่อยู่รอบข้างคุณจะเกลียดคุณ ก็อาจจะเป็นเพียงส่วนเล็กน้อยนะแต่มีคนชื่นชมนะคะในความสามารถของคุณนะคะเมตตาคุณรักใคร่คุณนะคะเราอย่าไปมองสิ่งที่มันไม่ดีหรือด้านลบนะคะ ขอให้มองสิ่งที่มันเป็นด้านบวกนะคะแต่ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่รบกวนจิตใจคุณก็ขอให้เดินหนีหายไปนะมันเป็นช่วงประมาณ หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเอาแค่ผ่านช่วงสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมคุณจะรู้สึกสบายใจนะแต่ช่วงต้นเดือนก็อาจจะมีความหงุดหงิดใจนะแต่หลังจากหนึ่งสัปดาห์คุณจะมีความสบายใจเกิดขึ้นนะมันเป็นช่วงสั้นๆนะที่รบกวนจิตใจเรา ถ้าเราปล่อยวางเราจะสบายใจนะคะการเงินก็เช่นกันถือว่ามีโชคลาภที่ดีเข้ามานะการเงินของคุณดีกว่าแต่ก่อนนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องการจัดการการใช้จ่ายเงินของคุณก็ได้เมื่อก่อนคุณก็อาจจะใช้จ่ายเงินนะคะเกินตัวนะคะเนื่องจากคุณมีความสุขใจที่เห็นคนในครอบครัวมีความสุขแต่เมื่อคุณสามารถจัดการได้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มลงตัวนะคะในเดือนนี้นะคะถ้าผ่านช่วงกลางเดือนไปแล้วนะจะถือว่าคุณประสบความสำเร็จนะมันมีสิ่งดีๆเข้ามามันมีความสบายใจนะคะหรือมีรายได้ที่ดีเข้ามารายจ่ายเริ่มลดลงนะคุณมีการจัดการบริหารการเงินได้ดีนะคะ เพียงแต่ว่าคนลัคนาพฤษภเนี่ยเป็นคนที่จริงใจกับคนอื่นนะคะแล้วก็ มีคนเข้ามาหาผลประโยชน์นะคุณก็รู้แต่คุณก็ยังช่วยเหลือนะเนื่องจากคุณมีจิตใจดีนะ ดังนั้นการที่เราช่วยเหลือคนอื่นเราสามารถทำได้แต่เราก็ต้องรู้ตัวเราว่าในอนาคตเราจะพบเจอปัญหาหรือไม่แต่ถ้าเราจัดการตรงนี้ได้เรามีความสบายใจที่ช่วยเหลือคนอื่นก็ทำไปนะ ตัวเราคือคนที่กำหนดชีวิตของเราเองถ้าวันหนึ่งเราลำบากเราต้องยอมรับตัวเรานะคะเราไม่สามารถโทษคนอื่นได้ดังนั้นจะถือได้ว่าการเงินของคุณนะคะมีความสบายใจเกิดขึ้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นส่วนด้านความรักคุณไม่ได้เป็นคนที่รีบร้อนที่จะหาความรักนะ คนลัคนาพฤษภเป็นคนที่มีความมั่นคงถ้าคุณมีความรักเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะมีความรักที่มั่นคงเมื่อคุณรักอะไรนะคะคุณก็จะเปลี่ยนใจยากถ้าคุณมีความหลังนะหรือมีอดีตที่มันทำให้คุณเจ็บปวดคุณจะหยุดนะคะที่จะมองหาความรักนะคะคุณจะมุ่งมั่นไปกับการงานกับการหารายได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคนลัคนาพฤษภเป็นคนที่มีหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะมีคนชื่นชมคุณนะคะเมตตารักใคร่อยากรู้จักหรืออยากให้กำลังใจคุณนะคะแต่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็อาจจะมีความหงุดหงิดหรือรำคาญใจก็ได้นะเพราะคุณจะเป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรก็แล้วแต่นะคะทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความมุ่งมั่นถ้าคุณไม่ได้คิดถึงความรักในช่วงนี้คุณก็จะไม่มองหาคนรักหรือจะไม่ได้เปิดใจให้ใครเลยนะคะดังนั้นขอให้พยายามควบคุมอารมณ์นะบางครั้งคนอยากจะเข้ามาให้กำลังใจคุณแต่คุณอาจจะอยู่ในช่วงอารมณ์แปรปรวนนะคะหรือหงุดหงิดใจก็อาจจะพูดจากับเขาไม่ดีดังนั้นขอให้ใจเย็นนะคะขอให้คิดบวกว่ามีคนชื่นชมเราดีกว่ามีคนไม่ชอบเรานะคะถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วมีความเข้าใจกันนะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมานะคะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันคุณก็มีการปรับความเข้าใจกันใช้เวลาร่วมกันดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์แรกนะก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคนลัคนาพฤษภอาจจะมีความหงุดหงิดใจความรำคาญใจหรือมีคนในองค์กรก็ได้หรือในด้านธุรกิจนะคะพยายามขัดแข้งขัดขาเราหรืออยากจะหยุดความเจริญก้าวหน้าของเราก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จได้นะคะขอให้เพียงผ่านสัปดาห์แรกไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะเชื่อมั่นนะคะว่าคนลัคนาพฤษภจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้ประสบความสำเร็จได้ ด้วยตัวคุณเองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว มีความสุขปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์ สนับสนุน เมตตา มีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวัง สมปรารถนา และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ